และนี่คือสกินใหม่ของมอทอสที่ผมยอมรับเลยว่าแอนิเมชันล็อบบี้น่ารักแล้วก็สวยมากจริงๆ ตอนแรกอาจจะไม่ได้รีวิวนะครับ แต่อดใจไม่ไหว โมเดลตัวละครก็ดี เอฟเฟกก็ได้นะครับผมสำหรับสกินนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ คูปองนะครับ แต่สามารถสุ่มส่วนลดได้นะครับทุกคน อย่างผมได้มาที่ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเพียง สามร้อย กว่าๆคูปองเท่านั้นนะฮะ และในวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์มอทอสสายแรงเอาตายแบบโหดสลัดรัสเซียนะครับผม ไอเทมรูนพลังแฝงก็จะตามนี้เลยนะครับ เจาะฟ้าออมนิอาร์มดาบคีเฟลทูธครับผมโดยสายนี้นะครับใครจะไปเล่นตามต้องไปเป็นทีมเท่านั้นนะฮะและสำหรับใครที่พร้อมจะไปลุยกับมอทอสสายแรงเอาตายแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะฮะและตอนนี้เราอยู่กับมอทอสกินใหม่นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่รีวิวสกินนะเพราะว่ามอทอสเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเล่นเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยแบบมีความเร้าใจเท่าไหร่นะแต่ครับแต่ผมได้เหลือบไปเห็นว่าสกินเนี้ยมันสวยมากแล้วก็แอนิเมชันล็อบบี้เนี่ยค่อนข้างน่ารักนะครับผมก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้แล้วว่ะต้องจัดมาเล่นซะหน่อยนะครับวันนี้ก็ขอเอามาเล่นในรูปแบบแห่งความเร้าใจหน่อยนะครับเป็นมอทอสสายแรงเอาตายนะครับผมมีดาบชี้ด้วยฮะ ยัดไปที่ล้อเลี้ยวแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับสกินเนี้ยมีทั้งสกินปุ่มนะครับแล้วก็มีป้ายประกาศด้วยแต่ว่าผมดอกจันไปนิดนึงว่าสกินปุ่มกับป้ายประกาศเนี่ยซื้อแยกนะครับราคาประมาณสองร้อยปองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ตีไปครับตอนนี้ก็หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับเฮ้ยถือว่าฟาร์มไวใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โหตีคลิสี่ร้อยกว่าครับคุณผู้ชม ตัวนี้น่าจะเวลสี่ครับโอเค อืมถ้าเพื่อนบวกแล้วก็พร้อมซ้อนนะแต่ถ้าเพื่อนไม่บวกเราก็พร้อมฟาร์มต่อ <laughs> แบบว่ายามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะครับเอ้ย ด้านล่างนี้เหมือนจะมีการปะทะเกิดขึ้นนะฮะเราไปเล่นดีกว่า โอ้ยรวบสวยจัดครับจังหวะนี้โอ้โห รวบมาโดนใบพัดฮาตารินะครับได้ปะ สวยครับ Double Kill มันขึ้นเป็นสอง defeat ว่า อยากให้มันขึ้นเป็น Double Kill อะนะฮะ ตอนนี้เราสามารถกดดันทางด้านของ carry ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรได้มังกรแสงนะครับนี่ ฟาร์มกันต่อครับแต่ว่าขออนุญาตจิ้มรองเท้าฟ้าแป๊บหนึ่งครับอ่าเราจะได้แบบ ซื้อได้เลยนะจะได้เดินเกมไวๆไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านบนนี่เป็นฟอเรนติโนถ้าเกิดว่าเราเล่นสายธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีทางไม่มีโอกาสสู้ฟอเรนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบแรงเอาตายเนี่ยอาจจะพอไหวก็ได้นะเออเดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับเกมนี้แต่ว่าอาร์อินอยู่ด้วยครับอาจจะไม่ได้นะครับฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมตอนนี้ตีอยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบ นะครับ skill หนึ่งคลิเจ็ดร้อยอ่ะถือว่าใช้ได้นะในช่วงต้นเกมแบบนี้ ว่าแต่อาดูอินยังไม่กลับจากข้างบนอีกเหรอ เพราะฉะนั้นตรงนี้เทวนัสอยู่คนเดียวแล้วสินะ ต้องโดนครับผมต้องใส่เน้นสุดไม่เน้นทรงนะครับจังหวะนี้ ถีบก้านคอไปหนึ่งทีเรียบร้อยอาดูอินมีการ warp มานะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนนะฮะโอ้โหไม่ได้มาแค่อาดูอินนะครับลอเลี้ยวก็มาจังหวะนี้ขออนุญาตเข้าเลนกลางครับเคลียร์ creep เลย ไม่อยากเอ่อไม่อยากยุ่งกับลอเลี้ยวเท่าไหร่นะครับคือมันชอบทำเราโดด skill ว่าวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะดาซี่มาโอเค ฉันปล่อยให้นายเคลียร์ creep ก็ได้นะฉันจะไปฟาร์ม buff blue ก่อนนะครับ ถ้าเรามี skill หนึ่งนี่โดดข้ามได้นะนี่ ตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสี่นะครับสูสีนิดนึงนะครับผมน่าจะเป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาบุกเลนบนกันค่อนข้างเยอะมารอซ้อนดีกว่าฮะ ใครบังอาจมารังแกอย่านั่นไงฟอเรนติโน่ครับผมโอ้โห โอ้โหหยางกูจะแตกหยางกูแตกช่วยอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าเขากันซีซีนะ เออมาเด รู้จัก pjy นักหลบดอกอันดับหนึ่งไหมครับ ผู้จับอ่ะฮะ ฝันไปก่อนนะฟอเรนคุงถ้าจะปาดอกโดนฉันน่ะก็จะเป็นหลักการพื้นฐานในการหลบพวก skill ของนาตายาฟอเรนติโน่นะครับคือต้องเดินแบบไม่ใช่เส้นตรงอ่ะไม่ใช่ตามแบบตรงๆนะต้องแบบเอียงๆนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพก
รอเลี้ยวเธอวิ่งตามฉันมาทำไม เธอจะเล่นงานฉันอย่างนั้นเหรอเธอมีหยานนะเฟ้ยมาเด้ มาเด้ครับแม่นๆนะเพื่อน <laughs> แม่นๆนะอย่าตันตอนมันแบบ skill นะไม่งั้นว่าวเราแตกนะเพื่อนเมจ้าฉันขอยืมหนึ่งอันนะเพื่อนขอบคุณมาก ขี้เกียจกลับบ้านนะครับ จริงๆมอทอสมีเด้งเลือดในตัวนะแต่ว่ามันค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนแบบทาร่าอะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นได้เวลาแห่งมังกรแสงแล้วล่ะเพื่อน Come on come on โอ้เราตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย นะครับโอเค ตอนนี้เกมนำเล็กน้อยนะครับแปดต่อหก โอเคฮะได้ Broken Spear มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะไอเทมสามชิ้น อุ้ยคิพันกว่าครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวต้องรอได้ดาบคลีก่อนว่าจะแบบแรงขนาดไหนนะฮะ อืมฟลอเรนติโน อยู่ไหมนะ ถ้าไม่อยู่ว่าเคลียร์คีไปก่อนนะครับ ฮันเน่ฟลอเรนติโนนี่คือแบบว่าสายซุ่มนะฮะ เทวนานะครับแหลมแบบนี้มันต้องโดนนะเพื่อน เมื่อกี้ฮาเตะกำลังจะเฉิดฉายครับแต่ว่าโดนตันไปก่อนนะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเองคุณเนี่ย double kill หุยมีกิ้งกบมาเสิร์ฟโอ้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  เจอตัวนี้ต้องใจเย็นนิดนึงครับแต่ว่าเขาออกหลุมแบบนี้เอ้ยไม่ใช่หลุมนี่ออกวงหลุมบ้าหลุมบออะไรแล้วโดนตีปากเดี๋ยวนะฮะนี่เราไปบวกกันแบบ ไม่มีใครดูแลป้อมกลางเลยอย่างนั้นเลยเนี่ย ชึบ ป้อมกูเหลือเลือดแบบ มดกัดป้อมก็แตกแล้วอ่ะ มาเร็วเพื่อนอีกนิด เราต้องการป้อมกลางโอ้โหแต่ว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามจะมาเยอะกันขนาดนี้เราไม่ตีก็ได้ครับมาซุ่มตรงนี้กันดีกว่าทุกคน ไม่มีใครเห็นแน่นอนครับ เดี๋ยวดาซี่ก็มา มันต้องอย่างนั้นล่ะเพื่อนว่าโนสนง่ายดีมาก Legendary โอ้โห แล้วออมนิอามาแล้วครับผม อยากจะลองแทงกับฟอเรนติโน่จริงๆตอนนี้ แบบว่าเรามันห้าวนะ แต่ว่า ผมไม่มี ulti เดี๋ยวนะ อยู่ในพุ่มนี้เหรอโอ้ย ดูเหมือนเขาแบบไม่สู้กับเราเนี่ย อืม เอาว่าเอาเดี๋ยวเราจะแบบหลบดอกนะครับ พุจุบ พุจุบ มึง warp กลับบ้านไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีโอเค น่าจะรอดนะครับ เวลาสู้กับฟอเรนติโน่เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเดินวนมากกว่าหนีแบบตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าหนีแบบตรงๆเนี่ยเราก็โดนลำอยู่ดีนะครับแต่ถ้าแบบโยกๆหมุนๆหน่อยเนี่ยเขาอาจจะปาว่าวนะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์รอดช่วงนั้นนะครับถ้าไม่ตายซะก่อนอ่าตอนนี้ก็เลเวลสิบสามแล้วนะครับผมไอเทมสี่ชิ้นนะฮะไอเทมขนาดนี้ผมมั่นใจว่าถ้าผมได้พุ่งเข้าใส่ carry นะ ชุดเดียวน่าจะร่วงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลอเลี้ยวเป็น mage mage ตัวนี้มันไม่เคยโดนใครชุดเดียวตายเท่าไหร่ <laughs> มันถึกนะครับ มาดิวะฟอเรนขอลองงัดซะหน่อยเว้ยโอ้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  ชิบหายละ ทำไมมันมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ฟาร์มกันต่อครับผมเอาแล้วไงล่ะฟอเรนติโนเริ่มเดือดครับโอ้โหด้านซ้ายด้านซ้ายถ้าดูจาก minimap นี่คือแบบรำรัวๆเลยนะโอ้แล้วเก็บเพื่อนเราไปเป็น double kill ครับฟอเรนติโนแล้วก็รอดตายออกไปด้วย เอาละ เห็นภาพลางๆแล้วครับว่า late game เราจะโดนอะไร <laughs> ผมนี่น่าจะตีฟอร์เรนไม่เข้านะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาออกแท้งล้วนนะครับ แล้วตรงนี้รอเรียวแล้วใบไปเหมือนจะไม่โดนนะหลบเก่งจริงๆเลย เออสวยครับ ได้สองคนแต่ว่าเสียกิ้งกบไปหนึ่งใจเย็นนะฮาเต้ต้องถอยนะเพื่อนไม่ดีฟอร์เรนโนเขาเล่นเป็นนะ ผมไม่มีอะไรจะช่วยด้วยนะครับ จะใบเขาก็แบบมีการซีซีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับผมดันไปครับตอนนี้แบบรู้สึกตึงๆนะครับผมโดยเฉพาะฟอเรนติโนฝั่งตรงข้ามนี่ น่าจะเป็นตัวแบกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้ดาบ critical มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสายแรงเอาตายนี่ถ้าไม่มีดาบครีมันไม่ได้จริงๆนะครับต้องใส่มา แต่ว่า map ค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวนะ เทลนั้นน่าจะอยู่แถวๆบับบูเรานะครับ เวลา fight เนี่ยเราน่าจะต้องแบบวิ่งเข้าไปใส่พวกเทลก่อนนะตัวอื่นนี้แบบแข็งๆทั้งนั้นนะอาดูอินฟอเรนติโนลอเลี้ยวนะผมโดยเฉพาะลอเลี้ยวเนี่ยน่าจะต้องมีเพื่อนเข้าไปนัวก่อนนะแล้วเราหาจังหวะดีๆในการใบ้ในการ stun ให้เพื่อนได้นะครับถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ไม่น่าจะไหวแน่นอนนะครับและตอนนี้ตรงกลางมีเทลอันนาร์ครับผมโอ้ยคีสองพันเจ็ดร้อยอยากจะลองตีคีใส่เทลวัน
เธอโผล่มาจากไห
นาดูบ้างว่ะเพื่อน เดี๋ยวนะ ถ้าใครมันมาแอบอยู่ในหญ้าดีวะเนี่ย เฮ้ย มันถึงกับต้องยอมแพ้เลยเหรอวะเพื่อน พวกนายไม่เชื่อใจมอทอสแรงเอาตายของเราเลยเหรอ ไม่คือไอหยานตอนนี้ late game แล้ว เกิดมาแบกกูทีนะครับเป้งเข้าให้หมันเขี้ยวเว้ยอ่ะแล้วพี่กินกบถอยมาเลยพี่พี่พี่ถอยพี่ โดนรำหนืดแน่ๆครับ โดดใบไปหนึ่งที นิดเดียวนิดเดียว เสียดายว่ะนะฮะเอาละครับตอนนี้ไม่มีดาบแดงเฟลทูธนะครับมาดูว่าคิเท่าไหร่นะครับ สองพันห้าร้อย ครับคุณผู้ชม ว่าแต่ตัวนี้มันอะไรวะเนี่ยฟลอเรนติโนมาไงวะเฮ้ย เทวนัส เทวนัสไปไหนจ้า มาลองกันหน่อยดีกว่าว่าใครกันที่จะเป็น critical No หนึ่งนะครับ ตีไป เรียบร้อย ว่าแต่ทำไมกูไม่ได้ kill วะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์วิ่งไล่ตั้งนานอุ้ยช็อตนี้กูไม่รอดครับอ่าแล้วแล้วตอนนี้ก็อสเลเยอร์ก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมถึงดาบเฟลลิวทูธของผมก็เข้ามาอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับกูจะพูดเรียบร้อยอะไรหลายๆรอบวันนี้นะครับเออแต่ว่าจะดูไปนะครับ skin นี้มอทอสถือคาถาหรือเปล่าเนี่ยจริงๆผมเล่นผิดสายนะครับถือคาถาแบบนี้ต้องเล่นเวท <laughs> แล้วมันต้องโดนมาเพื่อนตอนนี้ อันนี้นี่เขาแบบล่อเราเข้าพุ่มมาเนี่ยนะครับเหลี่ยมนะฮะแต่เผอิญว่า damage ทีมเราเยอะจัดๆนะครับจนเก็บไปได้ก่อนจังหวะนี้ขออนุญาตมาเคลียร์ wave อุ้ย เมื่อกี้ critical สามพันเจ็ดร้อยครับทุกคน พอๆกับลิงวัดหนังเลยเนี่ย นะ<laughs> นะครับเมื่อกี้น่าจะตีธรรมดาด้วยนะถ้าเกิดว่ากด skill หนึ่งอาจจะแรงกว่านั้นนะฮะ แต่ตอนนี้ครับ wave บนของเราค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบไม่ยอมไปทำ wave บนเลยนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเปิดก๊อตไม่ได้นะครับ เราไปทำ wave บนดีปะ ชึบ อืมโอ้ เหมือนเพื่อนจะบวกครับเดี๋ยวเราเล็งเทวันนานะครับจังหวะนี้โอ้โห แต่ว่าหยาดเก็บไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่มาเติมเพื่อนกันแล้วกันนะครับอืมได้ไหมสวยฮะรอเลี้ยวมาเราไม่มี skill ครับหลบให้เพื่อนดีกว่านะฮะถ้าอยู่ไปก็เป็นภาระเพื่อนยืนให้รอเลี้ยวดูดเลือดเอามากกว่านะครับเรียบร้อยครับ carry เก็บมาได้ครับจังหวะนี้เราน่าจะไหวกับตัวนี้นะอืมดาซี่ครับผม มันหายไปไหนแล้วนะครับ นิดนึงเพื่อนสวยครับผม Triple Kill แล้ว wave บนมีพอดีครับอย่างนี้ก็ว่านเจี๊ยบน่าจบเกมได้เลยนะ ไปเพื่อน ฝั่งตรงข้ามเกิดไม่ทันแน่นอนนะครับถ้าเราไม่โยนยังไงก็จบได้นะโอเค ต้ม แล้วก็เป็นอีกครั้ง ที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่มอทอสสายแรงเอาตายคนนี้นั่นเองนะครับผมและนี่คือ
แอนิเมชันล็อบบี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าลื่นไหลสวยงามมากๆนะครับ ต้องพูดตรงๆนะครับว่าบางสกินเนี่ยถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ สามสิบ frame rate อะแต่ว่าสกินนี้คือลื่นนะครับ ขั้นต่ำคือ หกสิบ แน่นอนนะครับสำหรับสกินนี้ ก็สำหรับมอทอสสายแรงเอาตายนะครับ เป็นเพียงคอนเทนต์เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไป solo rank นะครับ
ไม่เช่นนั้นอาจจะโดนด่าบุพการีได้นะครับผม
ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ